อ้าวเดี๋ยวนี้พี่พกแม่บ้านไปไหนมาไหนด้วยแล้วเหรอเนี่ย
เมียพี่เองค่ะ
นี่อะไรค่ะสภาพจริงกับแม่บ้านขอโทษนะคะ เสื้อเหรอคะเนี่ยโหยนึกว่าผ้าห่อศพ
ทำไมพี่ปล่อยให้เขายืนด่าหนูชอดชอดชอดอย่างนั้นอะ เจอแฟนเก่าแล้วคิดถึงหรือไงเห็นเขาแต่งตัวสวยๆเนี่ยทำไมอยากกลับไปคบกับเขาหรือไงกลับไปคบกับเขาสิ
อ้าวพี่อ่าน
จุ๊บแจง
เป็นยังไงบ้างเนี่ยสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานเลย
สบายดีค่ะ
<laughs> เอ้า แล้วเดี๋ยวนี้พี่พกแม่บ้านไปไหนมาไหนด้วยแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อนี่ เมียพี่เองค่ะ
ฮะ นี่เมียพี่เหรอ ฉันก็นึกว่าพี่เลิกกับฉันไปจะหาผู้หญิงได้ดีกว่านี้ซะอีกนี่อะไรค่ะสภาพจริงกับแม่บ้านขอโทษนะคะ เสื้อเหรอคะเนี่ย โหยนึกว่าผ้าห่อศพอุ้ย แล้วกางเกงนี่ ขอโทษนะคะ กางเกงอาม่าที่บ้านฉันอะยังดูดีกว่านี้อีกอะ โอ้ รองเท้าเหรอคะเนี่ย แฟชั่นใหม่เหรอคะสองสีด้วย อุ้ย ผม นี่ ไม้กวาดหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เอาไม้กวาดมาใส่หัวเหรอคะ ดูสภาพสิ ดูไม่ได้เลยพี่ไม่อายบ้างเหรอมีเมียแต่งตัวแบบเนี้ย
เอาแล้ว เธอมาทำอะไรแถวเนี้ย
ก็พอดีแฟนฉันนัดมากินข้าวอ่ะอ๋อ นี่ก็เกือบได้เวลาแล้วงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปกินข้าวกับแฟนก่อนนะ
อืมเธอรีบไปเถอะ
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะพี่
อืมจ้ะ
ไปก่อนนะ
ไปเถอะตัวเอง
ทำไมพี่ปล่อยให้เขายืนด่าหนูชอดชอดชอดอย่างนั้นอะ
โอ้ยตัวเอง ตัวเองพูดทันมันหรอ
แต่พี่ก็น่าจะพูดอะไรบ้างปะ
ก็ นี่ไงเขาก็ตัดบทแล้วไงไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดหรอกคนแบบเนี้ย
แต่พี่เป็นแฟนหนูนะพี่ก็ควรจะปกป้องหนูบ้างสิ
โอ้ยตัวเองเขา มันเร็วอ่ะเขาคิดไม่ทันเขาขอโทษแล้วกันนะเราไปกินข้าวกันเถอะตัวเองอย่าช่างมันเถอะ นะไป
ที่รักอร่อยเนาะร้านเนี้ย กินดิ ที่รัก เตง ที่รัก ใจลอยอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่า กินข้าว
ทำไม เจอแฟนเก่าแล้วคิดถึงหรือไง เห็นเขาแต่งตัวสวยๆเนี่ย ทำไมอยากกลับไปคบกับเขาหรือไง กลับไปคบกับเขาสิ
โอ้ยเปล่าตัวเองไม่ได้คิดถึงไม่ได้อยากกลับไปคบเขาจะอยากกลับไปคบทำไมเราไม่ไม่คบ เขาอยู่กับตัวเองนี่แหละตัวเองยัง งงแงงี่เง่าทำไมเนี่ย กินข้าวเหอะตัวเอง กินกินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าวมากินข้าวกินข้าวนะมามา เขาป้อนอ่ะ อย่างงอนนะมาอ่ะ กินข้าว เอา
เนี่ยคาตาเลย มองทำไม มองใคร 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 เขามากับแฟนเขาแต่งตัวสวยๆ เขามากับแฟนยังจะมองเขาอีกเหรอ
ตัวเองจะไม่ให้เขามองได้ไง ดูดิ เขามีแฟนแล้ว เขาออกมากับแฟนเขายังแต่งตัวดีรู้จักแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวให้มันดูดีเนี่ยแฟนไปไหนก็แบบจะได้เชิดหน้าชูตายืดอกพกเมียได้ แล้วนี่อะไรกลับมาดูตัวเอง โอ้สภาพ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นี่มากินข้าวกับเขาออกมานอกบ้านนี่เขาอายชาวบ้านเขาเลยนะ
ก็
ไม่ต้องก็นี่ถ้าดูเผินๆนะ เหมือนเขามานั่งกินข้าวกับยายอ่ะ ตั้งแต่แต่งงานกันมานี่ตัวเองก็ปล่อยให้ตัวเองโทรมมากเลยนะ ไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้าง เอาเคี้ยวไหวไหมหรือจะเอาหมากพลูแทน หมากพลูที่บ้านก็ยังเหลือนะเอามาเคี้ยวไหม เอาไหม ที่บ้านยังมีอีกเนี่ยยังไม่ได้เอาไปไหว้เอามาเคี้ยวเล่นไหมตัวเอง แล้วนี่อีก หน้าตาก็ไม่รู้จักแต่ง ซีดเซียว นี่นึกว่าศพจมน้ำ ทำไมกู้ภัยมาช้าเหรอ ผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ยสองวันสามวันหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอืดเชีย
พูดจบยัง
ยัง ตัวเองไม่ต้องมาพูดเลยตัวเองไม่ต้องมาบ่นอะไรทั้งนั้นนะหุบปากไปเลย ตื่นขึ้นมาตอนคืนผวาไม่รู้จะผวายังไงโอ้ วันๆก็เอาแต่บ่น นี่บ่นเป็นโอ้โห นี่เขาจนเขาไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเขาแต่งงานมาเนี่ยเขาได้เมียหรือได้แม่ บ่นเป็นคนแก่เลยบ่นจนฟันจะร่วงหมดปากอยู่แล้ว โอ้ ไม่ไหว รู้จักเป็นเหมือนเมียชาวบ้านเขาบ้าง
พูดจบหรือยัง
จบแล้ว
ถ้าพูดจบแล้วอ่ะก็ตั้งสติแล้วฟังกูดีๆนะ กูชุดสภาพนี้ ป้าป้าแบบนี้ยายแบบนี้ มันจะเป็นเพราะใครได้อ่ะถ้าไม่ใช่เพราะมึงอ่ะ ที่รักไปไปกินข้าวกัน
อืมอืม โอ้ยที่รัก
ทำไม
จะไปกินข้าวหรือจะไปไหนเนี่ย
ไปกินข้าวไง
มัน ที่จะแต่งโป๊ขนาดนี้ไปให้ใครดูเนี่ยที่รัก ทำไมต้องแต่งโป๊ขนาดนี้ด้วยไม่เอามันโป๊ไป เนี่ยเสื้อนี่เศษผ้าปะเนี่ยเอาเศษผ้ามาปิดเหรอ สายก็กระปิดหนึ่งนี่ลมพัดก็ขาดแล้วนะ แล้ว กระโปรงก็บาน ลมพัดทีก็ปิดปิวแล้ว สั้นก็สั้น มันออกหมดไม่เอาโป๊ที่รัก
โป๊ไปเหรอ
โป๊ไปไม่เอาตัวเอง ไปเปลี่ยน
เขาไปเปลี่ยนก็ได้
โป๊อะไรขนาดนี้ โป๊ซะจนไม่กล้ามองนะ
นี่ที่รัก ชุดนี้ไม่โป๊แล้วเสื้อก็ไม่ใส่เดี่ยวส่วนเมื่อกี้กระโปรงบานเขาเปลี่ยนเป็นกางเกงแล้วเห็นไหม
ที่รัก ที่รักเข้าใจนิยามของคำว่าไม่โป๊ไหม นี่อะไรเนี่ยกางเกงอะไรเนี่ย นี่มันสั้นเสมอแล้วที่รักแล้วเสื้อนี่ ที่รักร้อนเหรอ เราไปกินอาหารห้องแอร์จะ เอวจะลอยไปไหน มันโป๊เดี๋ยวคนอื่นเขามอง
เอ้าคนอื่นมองไม่ดีหรือไงมีแฟนสวยอ่ะ
เขาไม่ได้มองแบบนั้นที่รักก็คิด ทำไงเรา
เอ้าทีที่รักอ่ะมองคนอื่นแต่งตัวแล้วทีเขาแต่งมั่งอ่ะ
ก็ ถ้าที่รักใส่อยู่บ้านอ่ะเขาโอเค แต่นี่เราไปข้างนอกไม่เอาตัวเอง เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ได้
ทีอยู่บ้านไม่แต่งตัวแบบนี้บ้าง
ไปที่รัก กางเกงขายาวถึงตะตุ่ม ไปไปกันได้ยัง
ที่รัก อะไรของที่รักเนี่ย นี่เสื้อเอวลอยยังไม่พอ ยังแขนกุดอีกเว้าโชว์อีก ที่รักจะโชว์ให้ใครเห็นไม่เอามันโป๊ไปเปลี่ยนใหม่
อีกแล้วเหรอวะเนี่ย
อีกแล้วเนี่ยแหละที่รักเลือกเอาจะไปใส่เสื้อแขนยาวหรือจะตัดไว้ที่บ้าน เสื้อผ้าผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันอะไรวะ ผ้าก็น้อยชิ้น ราคาแม่งแพงหาย
เปลี่ยนหลายชุดแล้วนะเนี่ย
ไปเปลี่ยนอีกชุด แขนยาวมาเลย ปิดให้หมด
ก็ได้หิวข้าวแล้วเว้ย ไปยัง
โอ้ย ชุดนี้แหละที่รัก แบบนี้แหละใช่เลย สวย อย่างนี้เลย ไปไปเลยมั้ย
ที่แต่งมาประชดนะเนี่ย
โอ้ยที่รักแบบเนี้ยสวยดีอย่างเงี้ยเขาชอบ
ทีรูปโป๊ๆในมือถือน่ะเก็บไว้เป็นอัลบั้มเลยที่เขาแต่งมั่งแต่งไม่ได้
ไหน ใครเก็บอะไร เก็บที่ไหน
ก็แฟนเก่ามึงไงอย่าคิดนะว่าไม่รู้อ่ะเก็บรูปไว้เนี่ย
ที่รักมั่วแล้ว เขา ไม่เคยเก็บรูปโป๊ๆเลยแฟนเก่าเขาไม่เคย แต่งตัวโป๊เขาเก็บไม่มีโป๊
นี่ไงยอมรับแล้วไงว่าเก็บไว้จริงๆ
ไปกินข้าวไปที่รัก ที่รัก
มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะกูไม่พูด ไม่ไปแล้วทำกับข้าวกินอยู่บ้านนี่แหละ
ตัวเองกินข้าวจองร้านไว้แล้วด้วย
แต่งหน้านิดนึงได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องแต่งแล้วตัวเองสวยแล้วนะ
ทาลิปนิดนึงก็ได้
ไม่ต้องทาแล้วตัวเองกินข้าว
เป็นไง ชุดเนี้ยออกจากบ้านในชุดเนี้ยใครมันเป็นคนเลือก หืม กูใส่ชุดนี้ออกมากูถามมึงบอกว่าไง
สวย
อืมเนี่ยแล้วบอกว่ากูหน้าซีดเมื่อกี้กูจะแต่งหน้าขอทาลิปนิดนึงมึงบอกว่ามึงบอกว่าไง
สวยแล้ว
อืมสวยแล้ว สวยแล้วแต่มึงบอกว่ากูหน้าซีด ศพมาเก็บกู้ภัยมาเก็บช้า กู้หน้ามึงก่อนไหมล่ะ เนี่ยแล้วมึงบอกว่าหิวข้าวรีบเนี่ยกูรีบเนี่ยกูใส่รองเท้ามาคนละสีเนี่ย กูสภาพแบบนี้มันเป็นเพราะใครล่ะถ้าไม่ใช่เพราะมึงอะ
เตงเตงเตงครับ
เต็งหน้ามึงสิกูไม่ใช่ระนาด
โอ้โหเตงเตงกินข้าวก่อนดีกว่าเตงเขาขอโทษเขาปิดไปแล้วเตงเขาปิดไปแล้ว
ต้องให้กูโมโหก่อนทุกทีใช่ไหมถึงจะสำนึกเนี่ย แล้วคราวหลังอย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับใครอีกนะเพราะถ้าวันไหนกูแต่งเต็มขึ้นมาน่ะมึงอยู่ไม่สุขแน่